ฟังนางอธิบายจบแล้วดูคลิปและภาพของจริงจากข่าวไทยรัฐทีวีกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้หนูมารอคำตอบจากท่านนะคะว่าในเมื่อข่าวออกโป้งโป้งขนาดนี้ว่าในตุลเนี่ยได้ยินมีคนที่นั่งอยู่ใกล้ตัวเองเนี่ยภรรยาโทรขึ้นไปตอนที่เจอร่างน้องแล้วหลังจากที่พี่สมบัติเนี่ยพี่เขาเป็นชุดแรกเลยนะคะพี่คนเนี้ยชุดแรกเลยนามสมมุติว่าตุลเนี่ยพี่สมบัติตะโกนว่าเจอน้องแล้วเนี่ยก็วิ่งไปกันลุงพลก็ไปเป็นคนที่สองพี่คนเนี้ยก็วิ่งไป ก็หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็กันพื้นที่นะให้ขยับออกพี่คนเนี้ยเขาไปอยู่ใกล้ลุงพลเลยบอกว่าขยับออกไปอย่าไปใกล้ตอนนี้เขากันพื้นที่แล้วไม่ให้เข้าใกล้พี่คนนี้เขาเลยเดินออกจากลุงพลไปแล้วไปนั่งอยู่ทางหลืบหินน่ะตรงหินซอกหินน่ะแต่บังเอิญพี่เขาไปนั่งใกล้ใครก็ไม่รู้ชายคนนี้มันกลางคืนมันดูไม่ออกว่าใส่อีโม่งสีดำหรือผมดำเฉยๆก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันกลางคืนเนาะใครจะดูออกหมดรู้แต่ว่าก็ใส่ที่ว่าเอ่อไฟส่องกบกันทุกคนแหละช่วงนั้นไปกลางคืนเป็นเวลากลางคืนไงทีนี้พี่เขานั่งอยู่อ่ะชายคนที่ที่อยู่ใกล้พี่เขาอ่ะมีผู้หญิงโทรมาโทรขึ้นมาหาผู้ชายคนเนี้ยผู้ชายคนนี้ก็รับสายแล้วสนทนากันเหมือนว่าคุยแล้วฟังแล้วผิดหวังเลยอ่ะว่าเหมือนจัดฉากมันรู้ล่วงหน้าแล้วว่าทำอะไรน้องจะเป็นยังไงพี่เขาผิดหวังมากจนเดินลงมาเลยนะคะนี่แหละค่ะจุดหมายคือคุณไม่ต้องไปถามหาใครแล้วเอาผู้ชายคนนี้แหละมาถามมาเค้นให้ดีๆว่าเสียงผู้ชายคนนี้คือเสียงใครที่อยู่ใกล้คุณน่ะจำได้ไหมเพราะบางทีนะอาจจะจำได้แต่ไม่กล้าพูดหมดคนนั้นน่ะกลัวความไม่ปลอดภัยก็ได้จะให้นักข่าวไปถามอย่างเดียวใครจะกล้าพูดออกมาตรงๆใช่ไหมคะแล้วทีนี้ก็ตัดออกได้เลยว่าเป็นลุงพลไหมเพราะลุงพลไม่มีโทรศัพท์พกติดตัวนะคะแล้วที่สำคัญผู้ชายคนนี้ไม่ได้นั่งใกล้ลุงพลเพราะบอกแล้วเดินออกจากลุงพลมานั่งตรงนี้ซอกหินนี้เลยมาได้ยินผู้ชายคนที่นั่งโทรศัพท์กับผู้หญิงสนทนานั่นเองส่วนถามว่าคนอื่นได้ยินไหมแหม่ก็พี่คนนี้บอกแล้วว่าพี่เขาออกมาแยกตัวออกมานั่งอยู่ห่างจากเพื่อนแล้วมาอยู่ซอกหินแล้วผู้ชายที่คุยโทรศัพท์เขาก็มาอยู่แถวซอกหินคนอื่นก็ไม่ได้ยินด้วยไปถามใครใครเขาจะได้ยินล่ะพี่คนนี้เขาได้ยินคนเดียวได้ยินผู้ชายคนนี้คุยคนเดียวเพราะต่างคนต่างกระจัดกระจายออกไปหาที่พักที่นั่งรอกันอยู่นั่นเอง
ใหม่ที่เขายังไม่เคยให้ข้อมูลที่ไหนมาก่อนเลยนะคะเพิ่งให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราวันนี้ที่แรกเลยค่ะ
เหรอฮะ
เขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับวันที่พบศพน้องชมพู่
ครับ
บนภูเหล็กไฟในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
อืม
เราต้องขอใช้เป็นชื่อสมมุตินะคะ
ครับ
เราขอเรียกว่าคุณตุลนะคุณตุล เป็นข้อมูลที่บอกว่าขอบอกกับไทยรัฐทีวีที่แรก เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงค่ำ สิบสี่ พฤษภาคม ช่วงที่ไปเจอรองเท้าเด็กอะค่ะ
ครับ
เขาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงนาทีที่เจอศพน้องชมพู่ ทันทีที่พบศพน้องชมพู่ ทุกคนตีวงล้อมออกห่างจากศพ เพื่อกันพื้นที่รอตำรวจรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานให้เข้ามาตรวจสอบระหว่างนั้นคุณตุลคนที่ให้ข้อมูลกับเราเขาบอกว่าเขาก็ถอยห่างไป แล้วก็ปิดไฟที่เป็นไฟคาดหัวติดหัวค่ะ ปิดไฟก็นั่งอยู่มืดๆได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งอยู่ห่างออกไปไม่ไกลนะคะ ผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าคุณตุลนั่งอยู่ตรงนั้นเพราะเขาปิดไฟที่คาดหัวค่ะแล้วก็นั่งอยู่เงียบๆมืดๆชายปริศนาคนนี้รับโทรศัพท์ ปลายสายเป็นเสียงผู้หญิง โทรศัพท์มาสอบถามเรื่องน้องชมพู่ ผู้ชายคนนี้ตอบกลับไปด้วยประโยคที่ทำให้คุณตุลโอ้โหคิดในใจเลยว่า เสียแรงที่มาช่วยกันตามหาน้องชมพู่ แล้วคุณตุลคนเนี้ยที่ให้ข้อมูลบอกว่าได้ยินแบบนี้เนี่ยนะ เดินลงจากภูเหล็กไฟเลยนะคะเขาได้ยินว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวลองฟังดู
ผมเห็นศพนะประมาณทุ่มสิบนาที
อืม
เพราะว่าผมลงไปเบิ่งศพปุ๊บ ลุงพลว่าเอ้ยย่ามาไกลหลาย แล้วก็ผมก็ย่างขึ้นมาขึ้นมาก็มานั่งอยู่มงคนหินในคือ
อืม
ผมก็ยกเวลามาเบิ่งนาฬิกามาเบิ่งกันทุ่มสิบนาทีผมก็ลุกออกย่างไปก็ นั่ง สูบบุหรี่อยู่กับเขาก็ นั่งหลายคนอยู่เนาะแล้วก็เขาก็คุยกันผู้หญิงกับผู้หญิงใช่บ้างกูเกาะแล้วก็คนกับคนบ้างกูเกาะตอนนั้นแหละบอกเออได้ตัวนี้เออค่ายเขาคุยนะมันเป็นยาก ผู้หญิงโทร ผู้ชายรับ
อืม ผู้หญิงถามถามว่าไง
ถามว่าเจอน้องเลยหรือนะ เจอแล้ว แล้วเป็นไงล่ะโตเสียชีวิตแล้ว หลายค่ำขานั้นไป ค่ำที่เฮาละ ผิดหวัง
อืม
แล้วผมลงมานะ
อืม
วิจารตัวนั้นและนี่ผมฟังเขาคุยกันนะนี่ผม บ่สบายใจ เพราะนั้นล่ะกลางคืนเนาะมันเขาก็ดับเบสเขาก็ดับเบสนะ
ใส่โม่ง
ครับ พวกเขาก็อันพิษใจอยู่เพราะฝ่ายนี้แต่ฝ่ายผู้ชายก็ว่าธรรมดา มันเป็นไปแล้ว แล้วก็เลี้ยวไปนะ
นั้นคนนั้นพูดแบบมีอารมณ์ไหมมีอารมณ์ไหมแบบดูดูตกใจไหมหรือว่าดูแบบ เฮ้ยทำไมน้องตายใครทำหรือว่ายังไง
มันเขารู้น้ำกันหมดนั่นแหละ แล้วก็มีแม่นดอกผู้เดียวโลดๆเด้อหลายก็ต้องมีครูละ
ต้องมีคนอื่นด้วยที่รู้
ครับ ครับ ต้องมีครูมีสองหรือสามไปละ
อืมเนี่ยค่ะ
ครับ
เป็นคำพูดในลักษณะที่ว่าคนที่โทรมาปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงและผู้ชายรับสายแล้วก็เหมือนคุยกันในลักษณะที่ว่าเหมือนเขารู้ด้วยกันหมดนั่นแหละ
อืม
แล้วพูดคำว่าเกิดแล้วก็เกิดไปประมาณแบบเนี้ยแล้วเหมือนกับว่าต้องมีคนอื่นรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ครับ
เนี่ยค่ะจากเบาะแสเนี้ยค่ะเราก็พยายามขยายผลเพิ่มนะคะว่ามีใครอยู่บนภูเหล็กไฟในช่วงเวลานั้นบ้างคุณระวีการทีมข่าวของเราไปเจอกับสทออสนะคะก็ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟช่วงค่ำวันนั้น
ครับ
นี่ค่ะสทออสคนนี้นะคะนี่ค่ะเขาเจ็บไม่ได้เกี่ยวกับคดีนะเขาเจ็บเพราะว่าเขารถล้มนะก็เลยหน้าเขาเหมือนกับมีบาดแผลนะ
อ่า แล้วสทอนี่ไม่ใช่เสียงในตุนอะไรเมื่อสักครู่นะฮะ
ไม่ใช่คุณตุลนะไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนกันนะคะนี่คือสทออสที่เขาเปิดหน้าเขาก็พร้อมจะให้ข้อมูลกับเรา
ครับ อืม ครับ
สทออสบอกว่าเขาอยู่ในกลุ่มชาวบ้านชุดที่สองที่ตามขึ้นไปบนภูเหล็กไฟในวันที่สิบสี่พฤษภาคมเดินไปพร้อมๆกับยายที่ไปเจอรองเท้าเด็กอะค่ะ
ครับ
นี่ค่ะก็สอบถามว่าช่วงเวลาที่ทุกคนรอเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจสอบศพเนี่ยได้ยินคนคุยโทรศัพท์อะไรหรือเปล่าทีมข่าวเราถามแบบนี้ตามข้อมูลจากคุณตุลที่บอกนะที่บอกเรามาสทออสบอกว่าเอาจริงๆก็ไม่ทันสังเกตคือชาวบ้านก็ สามสิบถึงสี่สิบ คนที่ขึ้นไปตัวเขาไม่ได้ยินเสียงคนคุยโทรศัพท์ในประเด็นที่คุณตุลให้ข้อมูลกับทีมข่าวอะค่ะ
มีใครไหมที่แบบยืนอยู่ใกล้ๆแล้วพยายามโทรลงไปหาใครสักอย่างหรือรับสายโทรศัพท์ว่าคุยกับเรื่องน้องชมพู่สอทอ
มันก็ตรงตรงนั้นก็ผมก็ยังมันคนเยอะนะครับเพราะว่าเป็นตอนกลางคืนด้วยอาจจะมีบ้างแต่ว่าผมไม่รู้ที่ที่ที่เขาโทรนะครับ
อืมไม่มีใครมายืนคุยข้างๆไม่มีนะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่
อืมสอทอไม่ได้ยิน
ผมก็ผมก็เลยเอ้ยโทรหาแม่บ้านผมว่าเอ้ยเจอน้องเจอน้องแล้วเจอน้องแล้วบอกว่าเอ้ยเลยเขาก็รับโทรศัพท์ว่าเอ้ยเจอน้องแล้วก็ผมก็บอกว่าเอ้ยน้องเสียแล้วชาวบ้านก็ทั้งหมู่บ้านก็ร้องไห้ได้ยินเสียงโทรศัพท์เลย
หมายถึงบ้านกกตูมไม่มีใครผิดสังเกตที่ว่าใช้โทรศัพท์คุยเรื่องน้องชมพู่ตอนนั้น
ครับครับไม่ไม่ไม่ครับไม่ผิดสังเกตที่ว่าคุยว่าเรื่องแบบว่าสงสัยนะครับ
ด้านหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานภูผายนนายพนมเชื้อคนแข็งก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟวันที่พบศพน้องชมพู่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ
ครับ
คุณระวีการแก้ววิจิตรทีมข่าวของเราก็เป็นคนที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟวันนั้นนะ
ใช่ครับ
วันที่พบศพนะ
คุณรวีการเนี่ยตอนนั้นไปทำข่าวอยู่พอดี
เนี่ย ใช่แล้วก็เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนะคะนักข่าวของเราก็ถามเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่า
ครับ
ได้ยินไหมล่ะได้ยินเสียงคนคุยโทรศัพท์กันไหม
อืม
ตามข้อมูลที่คุณตุลเขาบอกกับทีมข่าวของเราว่าได้ยินเสียงคนคุยโทรศัพท์กันแล้วมันเป็นประเด็นที่น่าสงสัย
ก็มีประเด็นโทรศัพท์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ที่ว่าน่าสงสัยตรงนี้เนี่ยนะที่ผู้ชายที่ชื่อตุลให้เบาะแสกับเราเนี่ยนะ เราขยายต่อไปจนไปเจอนายเจริญนะครับนายเจริญที่เป็นเพื่อนรุ่นน้องของคุณพ่อน้องชมพู่นะฮะ บอกว่าค่ำวันที่สิบสี่พฤษภาคมได้คุยกับคนในครอบครัวน้องชมพู่ หรือว่าพ่อน้องชมพู่ตอนไหนบ้างไหมที่เราถามไปเนี่ยนะครับ นายเจริญบอกว่าเขาได้คุยกับ เรื่องกับพ่อน้องชมพู่เนี่ยนะคือเรื่องกระเป๋าเสื้อผ้าน้องชมพู่ ก่อนจะขึ้นไปบนภูเหล็กไฟหลังจากมีชาวบ้านบอกว่าเจอรองเท้าเด็กบนนั้น
อืม
นายเจริญบอกว่าพ่อน้องชมพู่เนี่ยตั้งใจจะฝากกระเป๋าใบนั้นไปกับเขานะ
ค่ะ
กระเป๋าที่ว่ามีเสื้อผ้าของลูกมีนมมีผลไม้อะไรเนี่ยนะฮะ แต่ระหว่างที่คุยกันอยู่เจอลุงพลพอดีลุงพลก็เลยเอากระเป๋าไปแทนเพราะว่าจะขึ้นไปเป็นชุดแรกอยู่แล้วจะขึ้นไปก่อนอยู่แล้วนะครับ แล้วทีนี้พอเขาขึ้นไปถึงก็เป็นช่วงที่นายสมบัติเนี่ยตะโกนบอกว่าเจอน้องชมพู่แล้วแต่เป็นเจอศพน้องชมพู่นะฮะพ่อของน้องชมพู่ตอนนั้นโทรศัพท์ขึ้นมาถามพอดี โดยพ่อเป็นคนพูดสายคนเดียวแม่น้องชมพู่ไม่ได้คุยสายด้วย แล้วจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงชาวบ้านที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะแบบโอ้โหเสียงร้องไห้โฮกันแบบเสียงเต็มไปหมด
อืม
พ่อน้องก็โทรขึ้นมา
อืมบอกว่ายังไงบ้างถามว่ายังไงบ้าง
เจอเจอรองเท้าไหมแกบอก
ค่ะ
เจอ แล้วน้องล่ะเจอไหมผมก็ว่า เจอแต่ ผมก็อึ้งไปสักพัก บอกแกดีไหมเจอน้องนะแต่ น้องอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยแล้ว
อืม
ผมก็ว่าอย่างนี้แหละแก แกก็เงียบเสียงไปในโทรศัพท์ผมนะ มันได้ยินได้ยินเสียงคนเยอะแยะ ร้องไห้นะ
แล้วตอนนั้นแม่คุยกับพี่ด้วยไหม
ไม่ไม่
พ่อเป็นคนโทรเข้ามาเอง
ครับ
พอจะจำได้ไหมว่ามีใครที่ยกหูโทรศัพท์คุยอะไรกับใครบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่นะเพราะตอนนั้นก็ ไม่ได้ อยู่กลุ่มกับที่เขาโทรศัพท์ หรืออะไรก็ไม่ได้ยินนะไม่
อืมทีนี้ค่ะถ้าจะเจาะประเด็นไปในวันที่พบศพน้องชมพู่
ครับ
สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ
อืม
คือวันนั้นเนี่ยคนที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟหลายสิบคน
ใช่ครับ
มีทั้งเจ้าหน้าที่มีทั้งชาวบ้านที่ไปช่วยค้นหาน้องชมพู่มีทั้งนักข่าว
ครับ
คือตำรวจบอกว่าตำรวจขอเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของทุกคนเลยนะคะ ทุกคนที่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟในวันที่พบศพน้องชมพู่อะค่ะ
ครับ
ต้องนำไปตรวจสอบว่ามี ดี เอ็น เอ ของกลุ่มบุคคลเหล่านี้ไปปนเปื้อนอะไรอยู่ตรงไหนหรือเปล่า
อืม
รวมถึงนักข่าวด้วยนะคะคุณระวีการแก้ววิจิตรทีมข่าวของเราก็เป็นคนที่ไปทำข่าวในวันนั้นพอดี
ครับ
ตำรวจสภ.กกตูมขอความร่วมมือคุณระวีการขอเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ นะคะ
ครับ
เพราะว่าคุณระวีการนักข่าวของเราอยู่ใกล้ๆกับศพของน้องชมพู่ในวันที่พบศพน้องชมพู่ทีมข่าวเราให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะเก็บ
อ่า
ดี เอ็น เอ ในกระพุ้งแก้มของคุณระวีการและเก็บ ดี เอ็น เอ ของทีมข่าวสำนักข่าวอื่นๆทั้งหมดด้วยนะคะเพื่อนำไปเทียบเคียง
ครับ
ดี เอ็น เอ ที่อาจจะมีร่องรอยอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับศพของน้องชมพู่อะค่ะ
ผมว่าก็คงจะเอาไปให้สิ้นสงสัยอ่ะใช่ไหม
ใช่ต้องตรวจสอบทั้งหมดค่ะ
ว่า ดี เอ็น เอ ตรงนี้มันไม่ตรงกับคนไหนอะไรยังไงบ้างลุงสมบัติเมื่อวานที่เจอคนแรกก็เพิ่งมาเก็บไป
อืม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าคนเยอะก็อาจจะไล่ๆตรวจสอบกันดูนะครับ